NVTS นะครับหรือ Navitas Semiconductor นะครับบริษัทผลิตชิปซิลิคอนแกลเลียมนะครับที่อยู่ในอเมริกานะครับทำไมถึงน่าสนใจนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันบริษัทมีขนาดมูลค่า สาม billion นะครับ รายได้ไตรมาสล่าสุดเนี่ยประมาณ สิบ ล้านนะครับ ถือว่ารายได้กับมูลค่า Market Cap เนี่ยห่างกันเยอะมากๆนะครับ แล้วทำไมถึงน่าสนใจรู้ไหมนะครับ ก็คือหลังจากที่เขามีข่าวนะครับว่า NVIDIA เนี่ยเลือก Navitas นะครับเป็น Supplier นะครับในการที่จะเอาไอตัวชิปคุณสมบัติพิเศษนี่แหละนะครับมาช่วยทำให้มีเกิดการระบายความร้อน มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจละกัน NVIDIA ก็เลยเลือกนะครับ แต่การคาดการณ์ตลาดในอนาคตของ NVTS ไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดนะครับ ทางบริษัทเนี่ยประกาศหน้าเว็บว่าในปี สองพันสามสิบ เนี่ย Navitas เนี่ยสินค้าจะมีอยู่ประมาณ สาม stage นะครับ ทั้ง สาม stage เนี้ยจะเข้าถึงมูลค่าตลาดเพียง สองจุดเจ็ด billion เท่านั้นนะครับ ในอีก ห้า ปีข้างหน้านะครับ ลองคิดกันเล่นๆนะครับว่าถ้า Navitas เนี่ยถือ Market Share ของตลาดนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย แปลว่าในอีก ห้า ปีนะครับ Navitas อาจจะมีรายได้ต่อปีนะครับประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม billion นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงนะครับ มันก็ไม่แน่เสมอไปนะครับว่าอีก ห้า ปีแล้วเนี่ย Navitas จะเป็นผู้ถือครองในตลาดนี้จริงๆนะครับ อาจจะมีบริษัทใหญ่ๆ บริษัทอื่นๆ เข้ามาแข่งขันในธุรกิจนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Navitas เองก็เลยเป็นบริษัทที่มีความเสี่ยงสูงตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับไทม์ไลน์การผลิตของ NVTS นะครับ น่าจะเรียบร้อยเรื่องการดีไซน์เนี่ยภายในปลายปีนี้นะครับ และเลือกซัพพลายเออร์นะครับในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ดูแล้วคาดการณ์เนี่ยการผลิตเชิงพาณิชย์นะครับ น่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ เท่ากับว่าต้องรออีกประมาณ สอง ปีนะครับ กว่าบริษัทจะเริ่มมีรายได้นะครับ แต่ถ้ามีการ confirm order backlog จากทาง NVIDIA ชัดเจนนะครับว่าน่าจะมีอยู่มูลค่าประมาณกี่ล้านกี่ล้านนะครับ ก็อาจจะทำให้บริษัทดูมีความมั่นคงเรื่องออเดอร์ในอนาคตมากขึ้นนั่นเอง NVTS เนี่ยมันเลยเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ แล้วเพื่อนๆต้องระมัดระวังในการลงทุนพอสมควรนะครับ เพราะจากวันนี้ไปอีก ห้า ปีนะครับ ตลาดของสินค้าเขาอะมีขนาดแค่ สองจุดเจ็ด billion เองนะครับ ถ้าเทียบกับตลาดแบตเตอรี่ของ EOSE นะครับที่อาจจะมีมูลค่าตลาดโดยรวมเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย billion เนี่ยถือว่าต่างกันพอสมควรนะครับ ต้องระมัดระวังในการลงทุนและศึกษาก่อนลงทุนเสมอนะครับ ขอบคุณมากครับ